สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามทั้งช่องฮอตดีและเพื่อน Official ครับ แต่งหน้าแต่งผมเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้น้องไส้กันแล้วแล้วครับผม
เดินทาปาก
เรียบร้อยแล้วครับ ท่าตาปากกันบ่
แม่น
เออท่าปากครับพี่น้องครับ
เรายังไม่ได้ขึ้นล่ำครับ
นี่ เบาเบาๆครับพี่น้องครับตอนนี้กำลังจัดเบาๆกันบ่น้อง แต่ว่าสิบชุดเย็บแล้วเรียบร้อย
ยัง
เนี่ย ไปให้ผู้ใดให้ไหน
ให้แม่โดมให้แม่โดม
ไม่โดมไม่โดมไม่โดมโอเคครับ
สิไปเบิ่งก่อน
เอาอายก็สิไปเลาะด้วยกันล่ะครับไปเลาะกันครับพี่น้องครับมาเข้าไปน้ำกัน ไหน
มันแล้วสิได้ใส่ชุดนี้ขึ้นก่อนเลย
อะไรก่อนน้อง
สิได้ใส่ชุดแดง
ชุดแดงครับชุดแดงชุดมันพ่อเข็ม
บ่เหลือต้องถอด
มรดกตกทอดจากพ่อเข็ม มาเข้า ไปเบิ่งกัน
ยิ้มแบบไม่แขวผมยิ้มได้อยู่
พี่น้องเข้ามาไป
แต่มันสิคักบ่คักจังว่าสิผู้ให้บ่ผู้ให้
ใน
ตั้งแต่แขวก็บ่ลืมปาก รุ่นออกเบิดใส่เหยียงไก่นี่ถ้าเบิ่งแน่
ไปเบิ่งคนพี่น้องครับ
โอ้ย
ตอนนี้ตลกกำลังเล่นนะครับพี่น้องครับ
คนคนบ่มาเนี่ยบ่มีออก
ฟังฟังฟังน้อง
เออเริ่มเข้ายานเริ่มลึงกันแล้วเว้ย
ลืมแล้วลืมแล้ว
เฮ้ย ฮอตเขาสิลึงเนี่ยไปเรื่อยเขาแชร์
มาเรียกว่านักลูก
โอ้ยตื่นเขาสิ
บ่เขาตื่น
โอ้ยคนมีวาสนาด้วยนี่พอหยุด
จะได้ยังไง
หันหลังไปดูทีหุ่นผมเกิดไก่กระงอนมับ
อยากจะว่ามีวาสนาเถอะตั้งแต่มาอยู่น้ำข่อยเนี่ย ข่อยโชคไล่เลย
โชคไล่แล้วไหน
โอ้ยเมื่อคืนเนี่ยข่อยฝันดีๆข่อยยังบ่ถึงเลขขนาด
ฝันว่าจังไหน
ข่อยฝันว่าสร้างกินบักมี
เอามันก็ไปเรียนธรรมศาสตร์
เรียนธรรมศาสตร์ด้วยล่ะ
เลขมันออกหกสี่เนี่ยข่อย เสียดายไรมันช่วยน้ำบักเดียวนี่
เอาช่วยแนวไหนเอาเจ้าจะวางสัตว์
ผู้ว่าข่อยตีบ้างเลย
ตีไว้ไหน
สร้างกะซี
สี่
บักมีกะหก
เออ
มันเป็นน้ำบักอันนี้มาอยู่น้ำข่อยอ่ะนะ
เออเอาเป็นน้ำมันหย่อนอย่าง
เขาก็ได้ซื้อ สวย
มึงเงือ
สวยอีหลีดิ
สร้างซี่บ่มีหกหาใส่พอเดี๋ยวนี้แม่
แม่อย่างทราบลาบแค่แบบนี้
เคยเห็นปะ
เออกูทราบลาบแค่นี้อย่างเนี้ย
ผมบ่เคยเห็นกล้องติ
บ้า
เดี๋ยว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 เอ้ย ผมบ่มีวัคซีนฉีดให้เพิ่นเด้
ยังแต่เจ้ายกขึ้นนะ ว่ามันเป็นเอาให้
เขาจะบ่ได้ให้
อย่างว่าเวลาเป็นไหนติดเป็นไหนยี่สิบเงินคืนมันบ่เอา
เออเออ
อันนี้เป็นเอาให้เอาในคนละสัตว์
บ่แม่น เจ้าถ่ายคลิป พี่น้องสังเกตด้วยค่ะ ผู้นี่ บางคนมาถามอะไรมาแต่ใส อืมไปบางร้านไปใส่เอา
เนี่ยเวอร์ได้เวอร์
สังเกตได้แต่เราหัวออกมีแม่แนวเดียวเลย
เนี่ย
ปลาไหล
อะไรกับอะไรไฟฟ้าดอก
อุ้ยโย่ลูกกูยังแต่เธอ
อุ้ยบอกกับเมียหยอกกัน อู้เตียงตัวเห็นว่า
แม่มึง พอกับเมียหยอกกันทีเออกูอยากเห็นเนี่ยมันโค้งกันเนี่ยเนาะ
เอาโค้งกันเห็นว่าไงล่ะ
นะ
แม่ขี่ขี่ข้างไปขี่ไปแอะ
บักไง
ยากก่อน
มึงว่าแกงโตขึ้นสิไปเกี่ยวหยายว่าแต่บักปอบมึง
อุ้ยเพย์บอยนี่เพย์บอยนี่ฮะเพย์บอย
ไม่ยังเพ่
เพย์บอย โอ้กูอยากเห็นท่าเต้นมันเด้
นั่นเอา
เฮ้ยเอา
เอาลูกขึ้นมามึงเดี๋ยวขึ้นไปยัง
ดนตรีมาไหน
จับนี่เลย
เอา ดาวจังไหนกับบ้านหลุดดาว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 จังไหนกับบ้าน
เดี๋ยว เดี๋ยวรู้แล้ว ยันนี่มานี่มึง
เอออีนั่นเป็นโคโยตี
อ่ะ อันนาไปพูด มานี่เนี่ยเอ๊บ
มันดังพี่น้อง
เอากล้อง
เศร้าแล้ว
บุ้ย
โอ้ยนอนคือว่าเข่าเนาะ
แค่คิดก็ผิดหวังแล้ว
มันมันบ่แมนมันบ่แมนอันกบกับกันเซิร์กันดอก
ไม่ยัง
เบิ่งว่าหันกูว่ามันลิงขี่บักไฟ
อย่าว่าดูแล้วเราขึ้นมากมันยากไงเด้อ
บ่ขึ้นมาดอก
ยัง
เมื่อวานเสียบักไฟ
มือนี้เด้
เมื่อนี้
เสียเลข
ซบเซา
ฮะ
เมื่อวานเสียบังไฟมือนี้เสียเลข
<laughs> วันนี้ศิลปินนะครับมีศิลปินมามากมายหลายท่าน
ศิลปินหลากหลาย
พี่น้องซื้อเขามาในกลุ่มปิดได้พี่น้องเด้อ
ครับ
จ้า
ซื้อเขามาใน
กลุ่มปีนเฮาเริ่มจากมื้อนี้
หนึ่งวันหนึ่งวันเก้าสิบเก้าบาท
จ้า
นะครับถ้าสามวันสองร้อยเท่าไหร่นะพี่ป๊อก
สองร้อยหกสิบ
สองร้อยหกสิบหรือจะเป็นเหมาเหมานะครับหกวันไปเลย
จ้า
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
หกวันจะบาทครับ
สี่ร้อย
สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อุ้ยมาถือข้างแถ
เอ้ามาถือจะไปใส่เนาะ
จ้า พี่น้องซัก
ว่าจะได้เบิ่งสารเพชรมันแพงนี่ราคามันมันหน่อยๆเด้
เออ
ฮะ
บัดนี้ซื้อเบิ่งแค่คือละเก้าสิบเก้าบาทโอ้โห
สามารถเบิ่งย้อนหลังได้อีก
สามารถเบิ่งย้อนหลังได้อีก
จ้า
แมน
มันเป็นธรรมดา
ครับ คุ้มค่า
เออ
เขากับมีของแปลกไม่เบิ่งอีกต่างหาก
เอาอย่างของแปลก
แปด
คันนี้หมูขึ้นจากโพ้นมานั่น
โอ้ย
มึงนั่นน่ะเออ
วันนี้จะมีเพลงอะไรมาร้องให้พี่น้องฟัง
เอาแค่ซี่ครับเอาจะมาย้อนอดีตดีกว่า
ฮะ
อ่ะ
ย้อนอดีต
ย้อนอดีต
ครับ
เอา
เมื่อยุคปีเก้าสิบ
เฮ้อมาแต่ใส่ละบาดเนี่ย
เก้าสิบ ว่าแล้วอย่าเบาถึงอย่าเบาถึง
ตื่นผาย
แล้วกูจักเดียว
โอ้โหพี่นี่ขึ้นมาจะไหนบาดเนี่ย
ไป
แม่เนี่ย
บ้านเนี้ยเขาวันจิตใจเจ้าของก็ใส่หลายสัตว์หลายเหลือบเดี๋ยว
โบว่าอย่างไร
เอาลิงขี่บังไฟ
ว่าเลยวะ ผู้ใดว่าบ้าง
ไปนี่แหละว่าลิงขี่บังไฟ
โอ้ มันก็ได้ใช้
ไม่ติดหีโอ้ติดหู
ปั้นของกี้หน่อยกินแม่
บ่แม่นปั้นเขาจี้
แม่
ไม่
เนี่ย
จ้า
ฟาดคือจำเริญคือก้าวหน้าแท้
ไม่บ่ว่าแล้วเนาะ
ฟาด
อุ้ย
เอานี่ก็ได้จะไม่ยังก็ได้
บ้านเมียเขาวันสิตายเจ้าของใส่มาสแตกหยังเสีย
เอาอิสระของใครของมันด้วย
โอ้บางจังนึงกับเต็มโตก็คือแต่ละนี่
คืออย่าง
คือจ่า
จ้าจ้าตำรวจจ้าทหารนี่ดิ
จ่าฝูง
พ่อพ่อ
จะว่าแต่พออะไรทางมีผู้เดียวเท่านี้ดิ
ไม่ยัง
ผูกคอต่อแขนผูกคอต่อแขน
ไม่ยังไม่ยัง ไม่ยังมาดิ
เออเอาผูกรับขวัญตัว
ไม่อย่างน้อยนี่เนาะ
มึงสิเห็นอย่างเรา
มึงเห็นยังเก๋ โอ้ได้ไหม เอาชีวิตฉันมีแต่หมาพาไปจะเดินหนใดมีหมานำชีวิตฉันมีแต่หมานำฉันเดิน ไม่อย่างไร
อันบ่เล่นนั่งเขาก็เครียด เอารถสูงมากนั่นเลยพาไปเล่น
เอากะว่าเป็นพอเนาะไผก็อยาก
แต่ว่าเป็นพ่อนั่นล่ะกะหยอก
ไผก็อยากหยอก
ให้หยอกได้เนี่ยทอ
เออ
พ่อแม่ทุกที่สิมาหยอก
เอากะหยอกหยอกที่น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 ี่
มัน
เออไอไอยุทธยุทธ
นะ
ที่พอแล้วมาแล้วข่อยคิดพ่อเพลงหนึ่ง
เพลงหยัง
เพลงไหน
บ่ลองเพลงฝนเดือนหกเป็นบ่
เฮ้ยฮอดเป็นผลเด่นแปด
เอา
ได้อีกบ่เลยนี่
ได้
เอาฝนมันมีกี่ฝนเดือนแปด
คนเดือนแปดมันบ่มี
ได้ ผู้พิษแพ้ท้องอันนี้
ที่เป็นแต่น้องร้องให้ฟังได้พอจะได้บ่เคยได้ยินจังเทื่อ
อย่างข่าวเดือนแปดคอยเจ็บ
เดี๋ยว
โอ้ เจ็บยังเจ็บยัง
ว่าไปทั่วเขาว่าไปทั่วเขา
โอ้ย
เอ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว มันต้องมีมันต้องมีรีวิวได้พอมันยังสิเป็นตะเบิง
นี่แบบไหน ฮะ
เอา แสดงละครประกอบ
มันต้องมีอย่างแน่
ภาคประกอบ
ภาคประกอบ
แมน
ในช่วงเดือนหกนี่
อย่างข่าวเดือนหก
มันยาฟ้าว เฮ้ยละส่วนวันย่านตายแต่ไม่ได้รอ
มันมีหลายสิ่งหลายอย่างในภาคประกอบ
เออ
นึกถึงนะ ฤดูนั้นเป็นว่ามันสิมีลม
เออ มีฝน
มีเมฆ มีฝน
เออ
มีฟ้าผ่าพร้อม
มีป่าพามีหมังหิบ
เออ
มีกบพร้อม
แม่น
ผู้ใดสิเป็นกบเอา
เออ ใครจะเป็นกบให้เอา
ไผ
ใครจะเป็นกบให้
เจ้าสิเป็นคือวะ
ไม่เป็นสิบ่คือเนาะ
เอา
เออ
เอาฟ้าเอาฝนมา
ฟังเสียงร้องมึงบ่ฟังเสียงร้องมึงก่อนบ่
เงาะ
ไปหาควาดนะ
ฟังเสียงก่อนบ่
จ้า
เออ
บักเงาะ หางาไม้ไหมกูได้เงาะ
เอามาอย่างพ่อ
เอานี่ฝ้าผ้ากับฝ้าผ้างาไม้นี่
เออแม่นแม่นแม่น
ผู้ใดไปซ่อนลงถือหัวผู้นั้นตัว
มา
อันนี้ท่านนักร้องมันสมัยตะกี้ว่ามีเสือแบบนี้เลยพี่
อันนี้ยังเสีย
สมัยตะกี้ว่ามีเสือแบบนี้ถอดออก
เออ
โอ้
ถอดออกเลย
ย
เขาสิใส่เขาสิใส่หน่อยๆดอก
เขาเสีย
เขาที่ใส่ใหม่ๆนักร้องสมัยนั้นน่ะ
อันนี้มันว่ามันเสียกากมันเป็นเสียกาก
ฮิปปี้ฮิปฮิปปี้
เสือยังสั่น
เสียโต๊ด
ว่าแล้วว่ะ
โอ้เสือบางด้วยตัวเนี่ย
ฮะ
เสือบางด้วย
จะได้มาหวังด้วย
มันได้หลายเด้
เออ
โอ้ย
เอาตัวจับกากเนาะ
เอา เอายังกว่าบัน
ถอดออกอีกเสียแค่นี้ก็ไม่ให้ใส่
นักร้องสมัยก่อนเขาแต่งตัวอุ้ยเจ้ากับลืมหมดเลย
เอาแบบไรอีกวัน
เขาขีดแต่งตัวหน่อย
เจ้าว่าเห็นเตียนสมหมายหน่อยสมบัติเจริญน่ะนะ
ดวงเจริญ
ชื่อกระคักชื่อกระคักสิบสอง
ถอดทรงออกน้ำขายาวเขาเจ้ากับว่าให้ใส่เนี่ย
แม่
ไม่เห็นพอเป็นตัวที่เราเป็นลุงผ่าสน
คือกูป๋าหำร่องของที่
เป็นยังไงกันเนี่ยเจ้าดังหรอ
มันคือหำได้หน่อยแค่นี้
อ่ะนักร้อง
ฮะ
อ่ะกูว่าไปหาความงาไม่งาไม่
หาไม่เห็นอย่าง
เออ
โอ้มันบ่มีหรอกในเดียวในเล่าบ่มีงาไม่สิอยู่กลางของหน้าเก่งแต่
ตอนจบ
ยุทธงนี่ยุทธงนี่มันมีบ่
แม่น
มันไม่ตรงไหนจะกด
ตอนจบเจ้ามา
แม่น
เออ
งาไม่นี่ย่ำร่มมามา
ให้เจ้ามั่งพ้น
เขาจะตัดพ้นถิ่มมาแล้ว
เอามาสั่นแล้วก็เอาดู
มาอาจารย์ครับลุกลุก
ไปยังเข้าไป
มา
มันแม่มันหยัง
มาอย่าง
รุ่นเดียวกันไหมโอ้ยมาโกกผมได้ขาวดีแต่ว่า
รุ่นเดียวที่ไหนเนี่ยรุ่นน้องเท่านั้นนี่แหละ
ที่
ถามข่าวมองไฟกัน
เมื่อเกินหกสิบสี่นี่
เจ้าเท่าไหร่เจ้าเท่าไหร่
เจ็ดสิบแปด
บ่บ่ทั้งหลายดอกเจ็ดสิบสี่
อยากฟังเพลงเก่าๆย้อนยุคบรรยากาศ
เอ้ย
ฝนจะลงแล้วเนาะ
เออเอา เป็นหก อย่างเข้าเดือนหกฝนก็ตกพรำพรำมันก็ร้อน
กี่พักไหมอ่า
พวกเรียนบ่มีสาระ อันนี้ก็เอาเติมแล้วนี่พาเด็กน้อยเรียนไปทั่วที่ทั่วแดนลูกหมา แม่มึงดิ
บอกคือข่อยน้อยเนาะ
บักเอาชุดสีชมพูนี่ก็ เป็นเขาเรียนมาไหม
ข่อยบ่ได้เกี่ยวเด้พอข่อยบ่ได้เกี่ยวเด้
เอาตามบทตามบาทผลกับมาฟ้ากัน
เพลงมันก็ไม่จบเพื่อ
เมื่อกี้ผ้าเล่น
แม่ยังบอกว่ามีแขว
ไปแล้ว
มากินไหม
เจ้าร้องหาฝนมันกับฝนมากตัว
กันยังว่าเป็น
ให้พยุทธ์ร้อง ให้พยุทธ์
ที่เราเป็นยังไง
โอ้ยปะโถพยุทธ์สาธิตเหนือเบิ่งดู
เป็นว่า
โอ้ยเราลองดีพี่เนี่ย
เกิดว่าท่านคนนี้
เอาใจที่เอาใจที่
เจ้าสิเป็นหยังมาแล้ว
ฮะ
เป็นหยัง
ลิง
คนนี้หนู
ตลกไม่แล้วตลกไม่ตลอด
ก็ได้
เป็นหยังก่อน
พี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ยาวแล้ว เดี๋ยวว่ากันคลิปต่อไปครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ
เออ